นี่พวกเราไม่ได้เจอยองฮีกันมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย
ประมาณปีหนึ่งอะพี่ฝน
โหคิดถึงชะมัดเลยเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เอานี่อยู่ในกองถ่ายนี่นะ
กล้องถ่ายเหรอ
นั่นไงยองฮี
โอ้ยคิดถึงชะมัดเลยเดี๋ยวนะทำไมเพื่อนวุ่นวายกันขนาดนี้อ่ะ
เพราะว่ากำลังจะเริ่มแล้วพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มีด่านใหม่ด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาให้เราวิ่งแข่งกัน
วิ่งแข่งเหรอโอ้ยอย่างนี้สุดยอดไปเลยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าเราได้ยินเสียง red light green light มาจากไหนเนี่ย
มาจากหุ่นข้างหน้าไง
เดี๋ยวนี่ยองฮีกลับไปทำงานแล้วเหรอ
นั่นไงเขานั่งอยู่ในหุ่นบังคับหุ่นอยู่อะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่างนี้เราจะต้องรีบไปกันซะแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนพี่ฝนเห็นเพื่อนเป็นลมด้วย
โอ้ เพื่อนเป็นลมไปเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนเป็นลมอยู่ไหนแล้วอ่ะ
แดดมันแรงก็อย่างเงี้ย
แดดมันแรงนะพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
นะฮะ อยู่ข้างหลังนี่ไงไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตรงนี้มันมีอุโมงค์อะไรบางอย่างให้เราวิ่งเข้าไปด้วยนะเนี่ย
ถึงจะเป็นอุโมงค์แบบนี้เราก็วิ่งไม่ได้ถ้าเป็น red light นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน red light green light แล้ว
green light ก็รีบวิ่งดี
อือหืออันนี้เขาเรียกว่าวิ่งวิบากหรือเปล่า
โอ้โหพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวนะข้างหน้านั้นอือหือเพื่อนเป็นลม
หกล้มเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องปีนใช่เปล่า
ใช่แล้ว
โอ้ยองฮีฉันกลับมาแล้ว
โอ้นั่นไงเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราจะต้องวิ่งไปหาเขาพี่เอกดูเพื่อนข้างๆพี่ฝนเร็วเข้า
คนไหนอ่ะ
คนที่เป็นลมอ่ะ
อ๋อไม่ได้มองรีบวิ่งอยู่เนี่ย
<laughs> เป็นลมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มีสิ่งกีดขวางต้องกระโดดข้ามไป
เฮ้ยไม่ทันแน่เลยพี่ฝน
ไม่ทันเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้าแย่แล้วทำไงดีดูเหมือนว่าเราจะไม่ทันจริงๆด้วยโอ้โห
โอ้ย
ตกลงไปเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากๆ
โอ้ตกน้ำเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมมันเกิดขึ้นเร็วจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเขามีด่านใหม่ให้เราเล่นอีกแล้วเนี่ย
อ๋อมีด่านใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ด่านเมื่อกี้ยังไม่ผ่านจะขึ้นด่านใหม่แล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนอะไรอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็นน้ำแข็งเหรอ
ด่านเอลซ่าเหรอ
อ๋อใช่ใช่ด่านเอลซ่านะมีโอลาฟกับฟอร์เซนด้วย
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
<laughs> น่าจะอยู่ข้างในอุโมงค์นี้หรือเปล่าอยากจะบอกว่าอากาศตอนนี้หนาวมากๆเลย
นี่ไงพี่เอกอยู่ข้างบน
หนาวจนเพื่อนเป็นลมกันหมดเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่ไง red light มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นคือเกือบไป
โอ้ไอ้ตรงเขาอยู่ข้างล่างลายลายตาเงี้ยเวียนหัว
<laughs> เขาเป็นไรน้ำแข็งกินไล่แล้วไปเร็วเข้า
เฮ้ยมีเพื่อนวิ่งกลับมาด้วยพี่ฝน
วิ่งกลับมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยดูเหมือนว่าเพื่อนเขากำลังจะมีอะไรนะมีวงกลมๆเป็นออร่า เฮ้ย red light แล้วหยุดก่อน
อันนั้นเขาเรียกบาเลีย
บาเลียเหรอ
บาเลียไว้ป้องกันน่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งกันแล้วนี่ green light มาแล้ว
รีบวิ่งเร็วๆเข้า
เฮ้ยถึงแน่นอนเลยอ่ะคราวนี้รับรองว่าจะต้องถึงยองฮี
พี่เอกต้องชนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆเฮ้ยตื่นเต้นจะมันนะ green light แล้ว
เอาเอาไปไหนแล้ว
พี่ฝนวิ่งไปข้างหน้าแล้ว
<laughs> ทำไมพี่เอกวิ่งกลับหลัง
เอาแล้ววิ่งถอยหลังทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีก็วิ่งกลับหลัง
เฮ้ยอีกนิดเดียวอ่ะพี่เอกเร็วเข้าโอ้โห้สิบวิสิบวิ
เอ ย
green light green light แล้ว
จะทันไปเนี่ย
เย
โอ้
วู้ฮู
อ๋อนี่ไง พอช้นะแล้วก็ได้
อ๋อพอชนะแล้วเราจะได้อันเนี้ยใช่ไหมวงกลมๆอันเนี้ย
ใช่แล้วเราจะได้บาเรีย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นกระโดดขึ้นไปหาเขาก่อนยองฮีนี่เธอมาทำงานอีกแล้วเหรอ
ฉันก็ต้องมาทำงานนะดิ แล้วพวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ย
ฉันก็แวะมาหาเธอไงถ้าไม่มาหาเธอฉันก็คิดถึงแย่แน่นอนเลยนะเนี่ย
เออ อย่าลืมเฝ้าเมืองซากุระไว้ให้ดีๆอ่ะ
<laughs> รับรองได้เลยรับรองว่าฉันจะคอยเฝ้าเมืองไว้อย่างดีเลยอ่ะยองฮี
ได้ข่าวว่ามีเรื่องทุกตอนเลย
ใช่แล้วนะถ้าไม่มีเรื่องนะฉันทำอะไรไม่ได้แน่นอนแหละฉันต้องหาเรื่องไว้ก่อน
หมายความว่าไงพี่ฝน
เดี๋ยววิ่งกลับไปหาพี่เอกก่อนนะ
เออ แล้วทำไมพี่เอกโดนโดนทำให้มาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่รู้สิพี่ฝนมีบาเรียป้องกันอะแล้วนี่ตุ่มอะไรอ่ะ
อันนั้นก็ระเบิดเปล่าตุ้มตาม
เฮ้อเออโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวขอกลับไปที่เดิมก่อน
แล้วไปเหยียบเอฟเฟกต์ของกองถ่ายเขาทำไมเนี่ย
ไม่รู้สิเฮ้ยเดี๋ยวเขากำลังจะเปลี่ยนด่านอีกแล้วอ่ะ
จะมีด่านอะไรแปลกกว่านี้อีกเหรอ
โอ้ยอยากรู้จังเลยว่าด่านต่อไปจะเป็นยังไงอะนะ
มาแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ ดูเหมือนว่าข้างล่างจะเป็นน้ำ
เป็นน้ำเหรอ
เฮ้ยแล้วรู้แล้วรู้แล้วอันนี้จะต้องเป็นด่านของแอเรียลนางเงือก
หา
เนี่ยเนี่ยนางเงือกแน่นอนเลย
มันคนละเรื่องกันนะ
นี่ไงข้างหน้ามีแอเรียลจริงๆด้วยนะขอบอก
ใช่แอเรียลที่ไหนเล่า
ใช่ดิก็เขาเป็นนางเงือกอะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน red light มาแล้ว
รู้แล้วว่า red light แต่เขาเป็นนางเงือก แต่เขาไม่ใช่แอเรียลสักหน่อย
เอาไม่ใช่แอเรียลเหรอ
ดูดิ ผมคนละสีกัน
เออใช่แต่ว่าก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เออ พี่เอกยืมซ่อมอันนี้ไปใช้ได้ไหม
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะต้องออกวิ่งแล้วนะไม่งั้นแล้วก็เราไม่ทันแน่นอนเลยอะ
รอบนี้พี่เอกว่าไม่ทันแน่นอน
เฮ้ยข้างหน้ามีเรือโจรสลัดด้วย
ไหนอ่ะ
ข้างหน้ามีเรือกัปตันแจ็คสเปโร่หรือว่าเรือของลูฟี่กันแน่อะ
ไม่รู้เดี๋ยวขอไปดูก่อน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน ใจหายใจคว่ำหมดเลย red light green light
ไม่ใช่เรือของลูฟี่อ่ะ
เอาแล้วเรือใครอ่ะ
เรือใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นเรือนูบแน่นอนเลย
เฮ้ย ทำไมมีตัวอักษรแปลกๆ
เป็นเรือนูบไงเรือของนูบอ่ะ
โอ้พี่ฝนไม่ทันแล้วเพกติด
เอาไม่ทันแล้วเหรอ
โอ้ เหลือสิบวิเอง
โอ้สิบวิไม่ทันแน่นอนสงสัยเราจะต้องลงไปอาบแดดข้างล่างกันแล้วล่ะ
เฮ้ย พี่ฝนทันเหรอ
ไม่ทันเนี่ยหมดเวลาพอดี
โอ้โห ล่วงเลยอ่ะ
เนี่ยเขามีเวลาให้เราจำกัดพี่หวันคิดว่าเราอาจจะต้องวิ่งไปข้างหน้าเอออะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใครอ่ะ
นี่เวนสเดย์กับติง
มีด้วยเหรอ
นี่ไงเวนสเดย์กับติงมาด้วยกันเนี่ย
อยู่ตรงไหนเนี่ยพี่หาไม่เจอ
เนี่ยอยู่ตรงนี้ไงกำลังจะออกแล้ว มาเร็วเข้า
กำลังไปเดี๋ยวก่อน
เว้นแสดงรอฉันด้วย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงกำลังวิ่งไปเออเหอไม่ทันนะเว้นสเดย์เป็นลมไปแล้วอ่ะ
เว้นสเดย์เป็นลมเหรอ
<laughs> เว้นสเดย์เป็นลมอ้าวแล้วพี่เอกอยู่ไหน
ก็เมื่อกี้พี่เอกชนะ
อ้าวอ๋อเมื่อกี้เข้าเส้นชัยไปแล้วเหรอ
เข้าอยู่คนเดียว
โอ้ดีจังเลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนวิ่งต่อไปเลยก็แล้วกัน
แล้วเราวิ่งไปเหยียบไอ้ตรงนี้ได้ไหมเอฟเฟกต์กองถ่ายเนี่ย
เอฟเฟกต์กองถ่ายเหรอ
ใช่แล้ว
วิ่งไปเหยียบไม่ได้เมื่อกี้พี่ฝน โดนตุยไปแล้วไง
แต่พี่เอกมีบาเรียนะ
แต่ว่าพี่ฝนโดนไปแล้วรอบนึงไง
อ๋อพี่ฝนโดนก็เป็นเหมือนกันแต่อุ้ย
ใช่แล้วเป็นไงมั่งอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมานะ
<laughs> เดี๋ยวไปต่อโอ้โหข้างหน้ายังอีกยาวไกลเพื่อนข้างบนเขาเข้าเส้นชัยกันไปหมดแล้วอ่ะ
แล้วเข้าเส้นชัยได้แค่บางคนเองเหรอ
นั่นไงเวลามันใกล้หมดไง
อ๋อแล้วทำไมบางคนอย่างของพี่เอกเมื่อกี้พี่เอกก็กระเด็นกลับไปอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวขอพี่ฝนเข้าไปยังเส้นชัยก่อนดีกว่าฮึบฮึบอยากเปลี่ยนด่านมั่งแล้วอ่ะ
นี่ตอนนี้เขาทำงานนี่เขาไม่ค่อยคุยกับเรานะเนี่ย
ยองเฮียเหรอ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปใกล้ๆค่อยคุยกับเขาก็แล้วกัน
อ๋อมันเป็นเวลางานของเขา
เวลางานของเขาอย่าเพิ่งไปคุย
งานเขาทำอะไรบังคับหุ่นยนต์ให้หมุนหันหน้าหันหลัง
อ๋อนี่ไงเฮ้ยดูเหมือนว่าด่านนี้เขาจะต้องเปลี่ยนด่านแน่นอนเลย
จริงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวขอคุยกับเวนสเดย์ก่อนวันนี้เวนเดย์ไม่ไปถ่ายหนังเหรอจ๊ะ
ไม่ไปถ่ายอะค่ะ
ทำไมไม่ถ่ายล่ะจ๊ะ
วันนี้มาเล่นอันนี้มั่งเบื่อ
อ๋อวันนี้มาเล่นกับยองฮีมั่งว่างั้น
เฮ้ยพี่ฝน
เร็วเข้า
เร็วเข้า
<laughs> จะไปทันไหมเนี่ย
โอ้ย
อือเวนเดย์ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังอะ
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว มาเร็วตามมานะตามมาเดี๋ยวจะกระโดดข้ามไป
กำลังมองข้างหลังอยู่เขาตามมาแล้วพี่ฝน
โอ้ยตรงนี้มีสิ่งกีดขวางอันใหม่อ่ะเราจะต้องข้ามผ่านไปให้ได้นะขอบอก
สีแสบตามาก
เวนสเดย์ตามมาเร็ว
นั่นไงอยู่นู่นไง
เดี๋ยวขอวิ่งหันหลังก่อนดูเวนเดย์ก่อนว่าวิ่งผ่านหรือเปล่า
โอ้จะไหวไหมนะเว้นเดย์
เล่นไลท์กินไลท์ระวังให้ดีนะเธอ อุ้ยต้องหยุดหายใจกันเลยทีเดียว
อยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย
พี่ฝนอยู่ตรงกล่องนี่แล้ว
อ๋อพี่เอกไม่เห็นพี่เอกวิ่งเข้ามาในช่องสีเหลืองแล้วอ่ะ
เนี่ยกำลังจะเข้าไปในช่องอุโมงค์อ่ะ
เอาหยุดทำไมพี่ฝน
เอาก็มัน red light อ่ะ
โอ้ไปได้อีกหน่อยนึง
ไปไม่ได้พี่เอกต้องระวังให้ดีไม่งั้นมีหวังตุยแน่นอน
เขาดีเลย์ประมาณสองวิอ่ะ
นี่ไงกระโดดฮึบฉึบ ข้างหน้าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
จะถึงแล้วเหรอ
ใช่แล้วอีกนิดเดียวเวนสเดย์ไปไหนแล้วไม่รู้
เออพี่เอกก็ไม่เห็นแล้วแฮะ
<laughs> หรือว่าเวนสเดย์ของเราจะไม่รอดแล้วอ่ะทุกคน
สงสัยสะดุดหกล้มตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะเป็นลมไปแล้วนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวโหเฮ้ยอื
โอ้โหน่าเจ็บใจ
ม เออน่าเสียดายมากเลยอ่ะไม่ทันน่ะ
แล้วต้องมา red light ตอนเหลือสองวิด้วย
เออไม่ทันน่ะไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนี้
เอาแล้วเวนเดย์ของเราไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยถ้าทางจะงอนแล้วไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมีด่านถัดไปเป็นด่านสนามเล่นเหรอ
สนามเด็กเล่นต่างหาก
โอ้สนามเด็กเล่นเหรอโอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในหน่อยดีกว่า
โอ้โหดูเพื่อนดิ
โหสีแสบตาหน้าดู <laughs> เฮ้ยมีเพื่อนนั่งได้ด้วยเหรอ
มีเพื่อนมาเยอะเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
เฮ้ย green light แล้วต้องวิ่งแล้วเหรอตอนเนี้ย
จริงอ่ะนั่งได้จริงๆใช่เปล่า
ข้างหน้ามีเก้าอี้อยู่เดี๋ยวลองไปนั่งดูดีกว่า
โหนั่งไม่ทันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน red light โอ้โหเพื่อนเป็นลมอีกแล้ว
เออเพื่อนสะดุดหกล้ม
เพื่อนสะดุดหกล้มเป็นลมเลยนี่มานั่งพักกันตรงนี้ก่อนดีกว่า
เราจะนั่งกันอยู่อย่างนี้จริงเหรอ
<laughs> นี่ไงเพราะมีเพื่อนเมแกนมานั่งด้วยอะขอบอก
<laughs> เอาไปกันเถอะ
red light green light แล้ว
ถ้าเราไม่รีบไปอ่ะเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วนะ
สงสัยไม่ทันแน่นอนเลยอะคราวเนี้ย
เออวิ่งต่อเลยไหลฝนสองวิ
ไหลอะไรเล่าปะโทเมื่อกี้มัน red light อยู่ตอนนี้จะต้องหยุดก่อน
โอ้เพื่อนไปเป็นลมอยู่ในพุ่มไม้เมื่อกี้หนึ่งคน
เร็วเข้าข้างหน้าอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
นี่นั่งก่อน
นั่งก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้ยใจหายใจคว่ำตื่นเต้น
มัน มันเมื่อยมันเมื่อยต้องนั่งก่อน
มันตื่นเต้นมากเลยไม่ได้กลับมาเล่นกับยองฮีตั้งนานแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ทันน่ะ
ไม่ทันจริงๆขอบอก
โถ่เอ้ย
เออไม่ทันนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาใหม่ดีกว่า
โอ้ไม่ทันเออ
เออโอ้เป็นลมไปแล้ว
นี่เราต้องกลับมาเริ่มใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วกลับมาเริ่มใหม่ในด่านต่อไป
เอ้ยเราจะทำไงกันต่อเนี่ยพี่ฝน
ด่านนี้ไม่รู้เป็นด่านอะไรเหมือนกันนะทุกคน
อยากได้ด่านแปลกๆอ่ะ
เอออยากได้ด่านเปลี่ยนใหม่มั่งอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเขาจะมีด่านเปลี่ยนให้เราเหรอ
เอ้าอันนี้เป็นด่านเริ่มต้นน่ะ
เอาวนกลับมาเหมือนเดิมแล้วอ่ะ
เออวนกลับมาเหมือนเดิมไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวนี้พวกเราจะต้องเข้าเส้นชัยให้ได้เลย
มันก็ต้องแหงอยู่แล้วด่านเดิมเล่นจนชินแล้วอ่ะ
อ่าต้องเข้าเส้นชัยให้ได้เลยไม่งั้นแพ้อายเขาแน่นอน
บอกว่าวิ่งไหลได้อีกสองวิไม่เชื่ออีก
ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวเป็นลมเห็นไหมเพื่อนเป็นลมแล้ว
นี่ไง ของพี่เอกวิ่งไหลไปอีกสองวิเห็นป่ะก็เลยไปเร็วกว่า
อ๋อพี่เอกวิ่งไปต่อเหรอ
ไปได้อีกสองวิไง
<laughs> เมื่อกี้ใครระเบิดไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ตุ้มตามตุ้มตามเป็นลมไปแล้วนั่นไงเห็นเปล่า
เอานั่นก็เป็นลมบอกแล้วว่าอย่าเหยียบเอฟเฟกต์ของกองถ่ายเขา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าทุกคนอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
นี่ทำงานดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว <laughs> โอ้ยใจหายใจคว่ำ
โอ้เพื่อนเป็นลมก่อนไปถึงต้องเยอะแน่
อ่าแล้ว น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
โดนเอฟเฟกต์เข้าไปแสบตาเลยเมื่อกี้
อีกนิดเดียวเราก็ถึงแล้วทุกคน
เอาสู้ๆทุกคน
สู้ๆเลยนะเป็นกำลังใจให้เลยเนี่ยเหลือยี่สิบสามวิ
เราจะทันไหมเนี่ย
ทันแน่นอนรับรองได้คราวนี้พี่ฝนจะต้องเป็นฝ่ายชนะ
พี่ฝนแต่นี่คือสิบห้าวิแล้วนะ
สิบห้าวิสุดท้ายเข้าเส้นชัยแน่นอนรับรอง
เฮ้ยจะทันจริงเหรอ
ทันยังไงก็ทันทันทัน
โอ้สิบเก้าแปดเจ็ดห ห้าเออฮือทันพอดี
เอือบจึบ เห็นมะบอกแล้วว่าทันสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลย เย
งั้นเอาเป็น้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้อ อ้ายทำไมพี่เอกกลับมาเนี่ย
เอาพี่ฝนยังอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
โอ้โห ดีจังเลย
อ๋องั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนและเพื่อนๆอีกมากมายก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยเดี๋ยววิ่งกลับไปหา
บุยบุย ทำไมพี่เอกถึงกลับมาคนเดียวอ่ะ
ไม่รู้สิ <laughs>